สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม ไลน์แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์บอกผมหรือว่าจะโทรบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นนะครับเจ้าสัวนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่บุญนะครับผมองค์นี้นะครับผมมาพร้อมพร้อมกล่องนะครับผมเก่าเก็บแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเหรียญเจ้าสัวรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับผมเหรียญเจ้าสัวรายการนี้นะครับผม รายการที่หนึ่งนะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นยานแบบนี้นะครับพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จหมายเลขสองนะครับพี่ๆรายการนี้ก็ เปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่สองนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูให้ชมกันเลยนะครับพี่ๆสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรายการที่สองใน อี พี นี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมนี่จะเป็นสมเด็จโตนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับรูปหล่อเก่านะครับ สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสามห้าศูนย์นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆนี่นะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับผมเหรียญหลวงพ่อปานรายการที่สี่นะครับองค์นี้เปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อปานนะครับวัดคลองด่านนะครับพี่ๆเหรียญนะครับผม นี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้เลยนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ รายการนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขห้านะครับพี่รายการนี้ผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับปิดตาสององค์นะครับผมนี่นะครับจะมีจัมโบ้หนึ่งแล้วก็จัมโบ้สองนะครับสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาพิเศษเลยนะครับผมจะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์ทั้งสององค์นะครับคู่นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พิมพ์จัมโบ้หนึ่งกันก่อนเลยนะครับผมคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับจัมโบ้หนึ่งนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการถัดมานะครับเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมเปิดให้คู่กันนะครับอันนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับผมสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆยินดีแบ่งปันให้นะครับผมเอาที่ พี่ๆชอบใจนะครับผมเอาที่พี่ๆถูกใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ นี่นะครับจัมโบ้นะครับผมจัมโบ้สองจัมโบ้หนึ่งนะครับคู่นี้หมายเลขที่ห้านะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระนะครับหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่เนี่ยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผมรายการนี้เลยนะครับผมพระสาวราวิมลนะครับ หรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สามร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมรายการถัดมาครับ อันนี้ผมแบ่งปันให้เป็นคู่นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับคู่นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมคู่นี้สี่ร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับลองดูกันได้นะครับพี่ๆเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับ วัดศรีสะทองนะครับพี่ นี่เป็นองค์แรกนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับ คู่นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับถัดมานะครับผมรายการที่แปดนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมจะมีพิมพ์เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับคู่นี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอาหกร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี้เป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี้เป็นพิมพ์เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมได้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์เล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ สององค์หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หรือว่าท่านใดสนใจแยกกันก็ได้นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ เบอร์โทรไลน์แอดผมได้ขึ้นมาให้ตลอดเลยนะครับผม นี่นะครับ หกร้อยห้าสิบนะครับผมคู่นี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่เก้านะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นเรื่องอัลปาก้านะครับ นะครับผมเขย่าแล้วมีเสียงกริ่งด้านในนะครับหลวงพ่อเงินรายการนี้นะครับผมรายการที่เก้านะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ รายการที่เก้าใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการหมายเลขเก้านะครับ ถัดมานะครับผมเป็นปิดตาเชือกถักนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมปิดตาเชือกถักนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับผมพระปิดตาเชือกถักรายการที่สิบนี้นะครับผม ลองดูลองชมผิวองค์นี้ก็ดูได้นะครับพี่ๆสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาเชือกถักนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผม เหรียญกลมนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบสองนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญดวงยันดวงนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆรูปภาพมีให้รับชมนะครับผมลองสอบถามลองติดต่อนะครับ เข้ามานะครับผมพูดคุยนะครับผมกันดูก่อนได้นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆหลวงปู่ดูนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมเสมาปู่ทวดนะครับผมรายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมหรือว่าชอบใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับพี่รายการนี้นะครับ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับผมด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสี่ครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผม พ่อจงองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมหลวงพ่อจงนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อจงนะครับผมหมายเลขที่ สิบสี่นะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบห้านะครับผมอันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมจอบใหญ่นะครับ รายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมหลวงพ่อเงินรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อเงินรายการนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขสิบหกนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับองค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคาเอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจก็ ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามนะครับ เข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมเมสริโกนะครับผมปลุกเสกนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระเจ้าตากรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นชินราชพิมพ์อินโดจีนนะครับพี่ๆอันนี้ใต้ฐานมีตอกโค้ดด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้เปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับสามร้อยบาทนะครับผมรายการที่ สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถ้าหากว่าดูในในคลิปไม่ชัดอย่างไรก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับพี่ๆนี่นะครับตรงใต้ฐานอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำหรับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับพี่รายการนี้นะครับก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่สิบแปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมก็รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมรายการที่ สิบเก้านะครับผมปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ เป็นมทบเจ็ดนะครับ อันนี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นเจ้าสัวเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับ องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา สี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจคู่กับเหรียญหลวงพ่อเกษมองค์เมื่อกี้นะครับผมผมให้สององค์หกร้อยบาทนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์เดียวนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผม ท่านใดสนใจคู่กันกับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ผมเปิดให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมปีสามห้านะครับ ผมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับพี่ๆแต่นี่เป็นค่ายสุรนารีเป็นมทบสามนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา สามร้อย บาทนะครับ ผมเป็นผิวเปลือยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมผมได้มาสภาพไหนก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในสภาพนั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ สามร้อย บาทนะครับผมถัดมาครับเป็นเหรียญพ่อแดงนะครับผม รายการที่ ยี่สิบสอง นะครับผมรายการนี้ก็เปิดให้ในราคานะครับผมเอา สามร้อยห้าสิบ นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับผม สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับพี่หลวงพ่อแดงนะครับ พระครูยานวิลาศนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นเครื่องรางนะครับผมเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ เครื่องรางเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ ตัวนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา สามร้อย บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับ สามร้อย บาทนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือนะครับผมหลวงพ่อปานนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมอันนี้เป็นรุ่นเจริญพรบนนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา สามร้อย บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อย บาทนะครับผมสามร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ต่อโค้ดสองที่นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็หมายเลขตรงนี้นะครับผม องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับรายการรองสุดท้ายนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นนะครับผมรายการนี้นะครับ เหรียญพญาภารีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับเหรียญพญาภารีรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับพี่ๆเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ องค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับรุ่นพญาภารีนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ตอบโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆผิวสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ เหรียญพญาภาลีนะครับผม หลวงปู่มหาศิลานะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้เลยนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับ ไลน์ แอดนะครับผมตรงด้านบนนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ